5 แนวคิดของเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จในตลาด Forex 1. ต้องมองการเทรด Forex เป็นอาชีพจริงจัง เหมือนอาชีพทั่วๆไป เช่น หมอ วิศวกร นักธุรกิจ ทุกอาชีพล้วนแต่ใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้การศึกษากว่าจะจบ เราต้องใช้เวลาถึงกี่ปีถึงจะมีเงินเดือนเดือนแรก แต่เรากลับคาดหวังเข้ามาในตลาด Forex แค่ 3 เดือน ใช้เวลาศึกษาจริงๆ จังๆ แค่ไม่กี่วัน แล้วเราจะรวย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย 2. การเทรดเราวัดผลลัพธ์กันในระยะยาว เหมือนการวิ่งมาราธอน ไม่ได้วัดกันแค่ไม่กี่ออเดอร์ไม่กี่เดือน แบบเนี้ยมันสั้นเกินไป การเทรดไม่ได้จบเพียงแค่กำไรเดือนนี้หรือปีนี้ แต่การเทรดเป็นสิ่งที่ถ้าเราได้กำไรในระยะยาว เราก็ยากที่จะออกจากตลาดนี้ 3. การเทรดเราต้องใช้อารมณ์อยู่เสมอ เราต้องรู้จักบริหารมันให้อยู่หมัด รู้ว่าตอนไหนควรทำอะไร ตอนไหนควรหยุด ตอนไหนควรลุย คนส่วนใหญ่ใช้เวลาไม่นานในการเข้าใจกลยุทธ์ แต่กลับใช้เวลานานมากในการเข้าใจตนเอง 4. วินัย ตลาดเนี้ยสิ่งสำคัญไม่แพ้กันก็คือการมีวินัย มีวินัยที่ต้องทำตามแผน วางแผน และมีวินัยในการเข้าออกออเดอร์ รู้ว่าตอนไหนควรเข้า ตอนไหนควรออก ถ้าไม่รู้ก็จงจดบันทึกการเทรด เพราะมันจะช่วยให้เรารู้ในอนาคต 5. อย่าคิดแต่ผลลัพธ์ ให้คิดถึงกระบวนการ มือใหม่มักจะคิดถึงแต่ผลลัพธ์ แต่มืออาชีพเนี่ยเขาจะคิดถึงกระบวนการมากกว่า เทรดเดอร์มือใหม่วัดประสิทธิภาพจากการเทรดอย่างเดียวเลยก็คือเงิน อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน WikiFX เพื่อตรวจสอบความน่าเชื่อถือโบรกเกอร์ได้แล้ววันนี้ โหลดฟรี